สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับเมื่อนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 3 มีนาคม 2568 นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่กายนะครับ เป็นเลขผีมาบอกเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับให้ไปติดตามความฝันกับคุณแม่กายน้ำกันเด้อครับเด้อว่าแม่กายเป็นฝันแบบนี้นะครับ จะมีโชคลาภบอนะครับ ในงวดวันที่ 16 นะครับ ผีมาฝากซื้อเลขนะครับให้ไปติดตามกันเด้อครับ เด้อว่าผีมาฝากซื้อเลขกับแม่กายจะเป็นเลขตัวใดนะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณนะครับ เก๊ตังคนภูไทยพร้อมทีมงานนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆ มาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทย 16 มีนาคม 2568 นะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชม ไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่กายนะครับ ผีมาฝากซื้อเลขนะครับ จะเป็นตัวใดนะครับ ไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับ เด้อ
หลายก็มีอยู่สามสิบหกบาทเอาไปซื้อข่อยนั่นน่ะ
ฝันเมื่อคืนหมดแม่
เล่าว่าแม่นเล่าบอก
ฝันเมื่อคืนแม่
โอ้ที่ที่แม่เรียกลูกมาวันนี้ก็คือจะบอกอันนี้ใช่ไหม
แม่น แม่นแต่ว่าพ่อเจ้าอยากให้ว่า
โอ้
คือว่าบ่ทันให้ปล่อยว่าซั่นเป็นความฝัน
ปล่อยเนาะ เพราะว่ามันนั่น
ต้องให้ FC เงียบปาก
ปากเป็นไห้
FC อย่าปากเนาะ
แม่นเงียบมันดังโพด
เออ
ก็คือว่าให้ปล่อยวันหลังใช่ไหมครับแม่
แม่นปล่อยไว้หลังเขาจังค่อยปล่อยไปเนาะ
อ่า ให้เราอัดคลิปไว้ก่อนแล้วปล่อยวันหลัง
อัดคลิปไปก่อน
ไปไล่สด
แม่นอัด
ไล่สดเหรอเด้
แต่ผมไลฟ์สดได้แม่ให้จังไหนอ่ะ
ไว้ก่อน ย่านอยู่นี่นะฮะ
ย่างนี่ยาย
เอาความฝันเฮาซื่อๆแม่
นั่นล่ะความฝันนั่นล่ะ
เออความฝันเด้อ
ว่าโอ้ยความ
นั่นล่ะความ
ค่ะนี่ความ
ฝัน
ฝันนั่นล่ะ
ฝัน
เนาะ
เนี่ย
เว้าสู่กันฟังกะจักสิถือบ่ถือกะเป็นความฝันเนาะ
ที่มาบอกกัน พ่อใหญ่นั่นเนาะผีพ่อใหญ่บ่
เออก็ค่อยไงนั่นล่ะ
ผีพ่อใหญ่คนเดิม
ก็เลยว่าไปมื้อนี้เขาจะไปซื้อเสียมาให้เจ้าเด้อก็เลยว่ามื้อนี้เขาจะไปซื้อเสียมาให้
ไหนแม่ไปซื้อเสื้อแล้วโชว์เสื้อหน่อย
แต่ว่าซื้อเสียมาเจ้าให้สัญญากับข่อยก่อนว่าเจ้าสิมาอีกอยู่เออข่อยสิมาให้เจ้าอยู่ฮอดสงกรานต์พุ่นละว่าซั่นบอกเล่า
อืม
อืม
ว่า เอาไปซื้อข่อยนำแน่ข่อยมีเงินอยู่สามสิบหกบาทนี่ล่ะเอาว่าซั่นได้เงินมาให้ข่อยข่อยเลยไปเอาไว้นี่ล่ะข่อยไปซื้อให้ดอกก็เลยว่า บอกบอกกับเล่าให้ไปซื้อสามหกหกสามให้เล่า
ครับ
นั่นล่ะ
อ๋อผีฝากซื้อเลข
แม่นเราสิมาฝากซื้อนำ
โอ้เพิ่นก็อยากได้เงินนำแม่กาย
แม่นเราก็อยากได้คือกันแล้วว่าเขียนเรียกเป็นเรียกไทยให้เด้ว่าให้เขียนเป็นเรียกหนึ่งไทยให้แม่เรียกไทยคือยังสมัยโบราณก็เจ้าเขียนเรียกไทยเนาะ
พ่อนั่นบ่แม่
แม่นเราเขียนเราเขียนมาเขียนเรียกไทยแม่เราไม่ได้เขียนเรียกหนึ่งเรียกสองหนึ่งสิบหนึ่งสี่คือเฮานะ
พ่อ อืม แล้วเราบ่ได้เขียนเป็นอาราบิกเราเขียนเป็นตัวไทย
แม่นเราเป็นเราเฮ็ดจังเสียจังเสียเราเฮ็ดให้เราเฮ็ดนะ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือแม่ฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่เลย
แม่นเลขฝัน
ฝัน
แต่ว่าฝันเมื่อก่อนมันบ่ได้แต่มันหลุด
อืมค่ะ
นั่นแหละ มันหลุดไปนั่นล่ะ
เพิ่นมาหาเพิ่นว่าจังไดก็แม่
เพิ่นนั่นมาหาเพิ่นมาถามว่าไปซื้อเสียไป
อืม
ก็เลยว่าสิไปซื้อมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ
บอกว่าไปซื้อมื้อนี้ที่ฟ้าอยากได้หลายสิให้อยู่ก็เลยว่าจั่งซี้ขอให้อีกก่อนให้ขออีกจักฮอดสงกรานต์ก็พอได้เงินมีหาลูกหาหลานก็เด้อบอกเล่านะ
จ้า
แล้วก็เลยเขียนให้สามสามหกแล้วกันสองตัวก็หกสามหกสามสามหกล่างบนมาแล้วไม่ได้มาขอซื้อน้ำแล้วเราให้เงินมาสามสิบหกบาทไปซื้อเรียกให้เราน้ำ
โอ้แล้วมาฝากแม่ให้ไปซื้อให้เราสามสิบหกบาท
แม่นแม่นเราฝากมาฝากให้ไปซื้อเรียกให้น้ำสามสิบหกบาท
จ้า
ผู้ฝากเป็นไผแม่
ผู้ฝากก็ผีนั่นล่ะ
ผีฝากบ่ค่ะ
แม่นผีฝากมาเขาเลยจะไปซื้อให้เราแต่นี่
อืม
อืม
นั่นแหละพม่าเขานี่ล่ะแล้วมาบอกอะไร
บอกเมื่อคืนนี่แหละครับแม่
แม่นพม่าหาแม่มคืนนี่
โอ
มาซ้ำแต่หูก็เลยไล่เล่าหนีมันจะเว้าดูข่อยรำคาญนะ
้ ครับ
ค่ะ
ไปยังว่าเจ้าเป็นบ้าปากอีหยังเจ้าคือเว้าอยู่ผู้เดียวเบิดมือแท้
อืม
เอาเขาว่าเลยเป็นบ้าข่อยก็เว้าอยู่นี่ได้ไรได้ไร
ครับ
เอ๊ะเลยบอกให้เราเศร้าเว้า บอกบอกผีให้ผีเศร้าเว้าหูแล้วหูเลี้ยงแล้วว่าต้องเว้ารู้ไปซะบัดที่นี่เนาะ
ค่ะ
เขาสินอนต่อเขาเลยวางเสร็จ
อืม
บ่ายแล้วนั่นแหละนี่เท่านี้แหละ
ผู้เก่าหรือผู้ใหม่แม่
พวกเก่าอะล่ะผู้เราเคยมาดูดูๆน่ะ
เพิ่นมาจากเทื่อแม่ผู้นี้
โอ้ยมาสี่เทียแล้วหาเทียแล้ว
ถือคือเทื่อบ่แม่
แม่นเขามาทุกหอดอยู่
เงียบนะคะ
โอ้มาสี่เทื่อถือสี่เทื่อติ
แม่น แม่น
ว่าแต่เพิ่นมาบอกงามใด ถูกงามนั้นเนาะแม่
แม่นแล้วมาบอกแค่ไรกับเขาอยู่เลย
ค่ะ บอกยามใดเข้ายามนั้น
อืม
คือฝันว่าเพิ่นมาฝากซื้อเลข
แม่นทีมาฝากซื้อเลข
ผีมาฝากซื้อเลขบ่แม่
แม่น
ซื้อหลายบาทบ่ค่ะแม่ในฝัน
เออมันให้มันเมื่อวานบ่มีเงินดอกมันว่ามีเงินอยู่สามสิบหกบาทก็เลยให้แค่สามสิบหกบาทนั่นแหละ
ค่ะ
อื
ไปซื้อให้เราก็เลยไปซื้อให้เรา
ม ให้ซื้อ
อืม
นั่นแหละก็เลยไปซื้อให้
ให้สามสิบหกบาทว่าซั่น
ผีมาฝากซื้อเลข
มีเงินซ้ำนั่นว่าซั่นอืม
แม่น
จำนวนเงินก็
สิบ่สามหกซะบ่
ฮะ
สามหกสามเก้า
จะสิมาจังไหนแล้วก็ตีเอาเนาะเนาะแม่ก็ตีซะนี่เนาะไปไหนมาจังสี่ก็ต้องตีไว้จังสี่แล้วเนาะ
ก็ FC สิกลับหัวขึ้นหัวลงกับ
อืม
แม่น
พิจารณาเบิ่ง
ผีเพิ่นให้มาผีบอกคนคนบอกถึงคือว่าแล้วเนาะว่า
สามตัวนี้ตัวใดก็แม่
สามตัวนั่นสาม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 หก
สามสามหก
แม่นสองตัวก็หกอันสามหกหกสาม สองโตน่ะล่างบนตัดเอาเด้อว่าเสีย
ส่วนผู้ใดย่านมันกลับหัวเป็นเลขเก้ากับสามสามเก้าก็ได้นะแม่เนาะ
แม่น แม่นตีเป็นซ้ำๆเก่านำก็ได้เนาะหามาตีลังกาลงเนาะเฮาก็บอกก็ได้เนาะ
ค่ะ
จ้ะแต่ว่าตัวผีที่มาบอกนะคือเพิ่
ครับ
แม่น
นบอกแค่ ตัวไหนก็แม่
สามสามหก
สามสามหก
เออมันให้มาสามสามหก
สามตัวหางเดียวสามสามหก
แม่น
จำนวนเงินก็มาสามสิบหกบาทอีก
แม่ฝันมื้อใด
แม่นเราให้เงินมาสามสิบหกบาท ไม่ซื้อเรียกให้เรา
ฝันได้จักมื้อแล้วแม่
พันมาคืนนี่ล่ะ
โอ้เมื่อคืนได้นอน
ขึ้นมือแรกมันบ่ได้หรอกมันรุด
FC โทรกวน
ค่ะ
แม่น FC มันโทรมาก่อนก็เลยมื่นตาก็เลยหูเมีย
อืมเพิ่นบ่ไปไสเพิ่นก็อยู่นำแม่เนาะ
ก็เลยบ่ได้ จ้าแม่น
มาฝากซื้อเลข
เอามาฝากซื้อก็เลยสิไปซื้อให้เราละสามสิบห้าสามสิบหกบาทก็เลยเอาไป
สามสิบหกบาท
เลยกำเอาไปซื้อให้เรา
อืมสามตัวนี้ตัวใดก็แม่
สามตัวสามสามหก
สามสามหก
อืม
แขนแขนได้งวดนี่
สามสามหกเด้อพี่น้อง
อย่าลืมปีนหัวนำแม่เนาะ
แต่ว่าก็รอเบิ่งอีกเพราะว่ามันมาเข้ากันอีกคือเก่าเนาะเพราะว่ามันก็บ่ทันได้มั่นใจต้องรออีกแม่นบ่
ครับผม
อืม
ก็ตามไปเรื่อยๆนะแม่เมื่อนี้ก็ของก็วันที่สามหนึ่ง
แม่นติดตามไปเรื่อยๆจ้า
อืมต้องกระตองอ่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาให้เก้าสี่นั่นก็มาตองวดดิเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
ไป FC พิจารณาเบิ่งก่อน ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้ มันมีหลายรางวัลอยู่เนาะจ้ะ
แม่น บอกเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้
ฝันเมื่อคืนนี่ติแม่
แม่นตอนเมื่อคืนนี่ล่ะ
แล้วบอกตัวใดก็ค่ะ
สามสามหกกับหกสามสามหกกลับเอาตัดเอา
สามตัวนี่สามสามหก
แม่น
ปีนหัวนำบ่แม่สามสามเก้า
ขึ้นหัวน้ำตัว
ปีนไว้นำบ่
ก็คือว่าพ่อที่ว่าที่อยากได้เสื้อลายสก๊อตนี่ใช่ไหมครับ
แม่น
สามสามหกเหรอครับแม่ที่ท่านให้มา
แม่น แม่น
แล้วก็อะไรสามสิบหกบาทนี่คืออะไรครับ
สามสิบหกบาทนี่เราฝากซื้อ
โอ้เราเก็บเก็บฝากซื้อ
เราฝากซื้อเราฝากซื้อเลขนำ
อื
ฝากซื้อตัวนี้บ่จ้า
ม
แม่น
บาทสามสิบหกบาทบ่
สามสิบหกบาท
ครับ
อืมซื้อเลขตัวใดก็
สามสามหก
สามสามหก
แม่น
ฝากซื้อสามสิบหกบาท
สามสิบหกบาท เราฝากมาซื้อ
แขนแขนตองว่ะ
อืม
อ่าผู้ใดเข้ามาก็จดไว้เด้อพี่น้องนะคะ
แม่กายไปเหมาลอตเตอรี่บ่เนาะบ่หันนี่ไปหน้องหาน
แม่นิ่งๆนะครับแม่
จดไว้นะคะท่านผู้ชม
อืม
ไปเหมาเสียไปบ่
แต่น้องเชียร์
อันนี้ไว้หัวให้จ้ะ
หันมาทางนี้นิดนึงหันนิดนึงให้แคปก่อนนะครับแม่อืมครับผมเอาที่แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแม่
เนี่ย มาถ่ายรูป
ผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ เป็นตัวเลขของแม่กายนะคะ งวดวันที่ 16มีนาคมนะคะ พศ 2568 336 33 และ 36กลับบ่แม่นี่
ตัดไปนี่
ตัดบ่
ไม่ได้ประตัดไปแล้วด้วย
ตัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่ตัดไปแล้ว
อย่าลืมไปกลับพร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
งวดนี้ให้รวยทั้งประเทศแล้วแม่
จ้ะ
อ่าคันผู้ใดมากัดหาหยิบจับไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่หันมาใหม่นะแป๊บนึงเนี่ยเอาตัวนี้กันอ่ะเดี๋ยวพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
เป็นแนวทางใช่ไหม
อืมคำเตือนนะ
มีคำเตือนอยู่นะ
คำเตือนนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
คำเตือน อ่าโอ้ไปตำลาวได้ไหมว่าสั่น
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ
ก็แล้วแต่ FC สิพิจารณา
กะแล้วแต่ FC เนาะแม่เนาะไปตำลาวได้บ่ว่าสั่น
ตำเล่าได้บ่เจ้
พิจารณาเอาเนาะแม่มักแต่จัง
แล้วแต่บ่
ตำเล่าได้เสมอ
ตำ
เนาะโอ
ตำรับ
ลาวได้เสมอ้
อี
เออ
พ่อ
พ่อแล้วว่า
ตำเล่าได้เสมอ
ยกก็ทั้งทีแม่ลูกท่านเห็นอันนี้
ได้ไปได้ไป
ตำดาวได้เสมอ
ไปตามลาวก็ได้ค่ะ วันนี้เนาะค่ะ
อย่าลืมเด้อ
ครับ
FC เดี๋ยวเขา
โย
โอ้ยหัวพ่อเอาแม่เอานี่นะแม่อันนี้เด็กกลับหัวเอา
เอานี่นะ ตรงนี้
อันอันว่าหันกลับ อันนี้กลับไปนะแม่
นั่นเอาตัวที่เพิ่นบอกเลยกันไว้กันไว้
โตกันโตกันพี่น้องอันนี้โตกันพี่น้อง
อ่ะชัดๆอีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ
ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะแล้วก็เป็นความฝันแม่เนาะ
ผู้ใด ค่ะ
จ้านี่ก็เพียงความฝัน
เมื่อนี้ก็ วันจันทร์พร้อมอาจจะไปตำลาวได้ ใครที่ถามเข้ามาเนาะ
เพราะว่าตัวเลขแม่มัก
ไปได้อืม
เขาเล่าพร้อมได้เนาะแม่เนาะ
แม่ โอ้หวดก่อนเขา
จ้า
โอ้เห็นบ่สามโตเนาะ
สามตัวอืม
เข้าสามตัวเลย
สามเก้าเก้าสี่
แมน
พ่อแม่แม่ว่างไปหันหลังห้องหนู
ไปตามลาวก็ได้แต่ว่าในฝันนั่น
เออ เอาถือวงกลมกัน มักตัวนี้
พ่อถึงเสียไปแล้วพ่อแม่โอ้เมื่อนี้ก็ไปซื้อเสียไร่สกอตมาแล้วเนาะ
ซื้อมาแล้ว
ซื้อแล้วบ่แม่ฟ้าด
เด้อพี่น้องแก้บนแบบนี้
โอ้
พ่อว่าไปซื้อ
คือเสียงามแท้
เสียลายสวยๆ
พ่อว่าไปซื้อก็มาบอกเลขแล้วเนาะ
นี่ก็เสียลายสวย
เพิ่นมาถามว่าไปซื้อเสียให้ไปที่แม่
ซื้อมาแล้ว บอกเออ ไปซื้อเสียมาให้ไป
เพิ่นเพิ่นมาหาเพิ่นมาหาแม่
บอกเพิ่นเลยว่าจะไปซื้อมือนี้ก็เลยไปซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
อืม
แม่หันหน้า
งามบ่
งามงาม
งามครับ
งามงาม
งาม ปาด
เนี่ยลายสกอตก็เอิ้นลายสกอต
เอาแม่หันหน้ามาแน่สิไทยเสือก็ไล่สะกดค่ะเอาหนึ่งสองสาม
ฝันเป็นตัวสวยๆเถอะ
อีพ่อเรามาเขาฝันแม่เราว่าจังไดก็แม่เราบอก
เราบอกให้ไปซื้อเสีย
เรามาบอกไปซื้อเสีย
เลยไปซื้อมาให้เราแล้วเนี่ย
เราเราบอกอันแนวทางแม่บ่เรา
มาบอกแม่ข้างเราก็บอกว่าให้ซื้อเลขสามสามหกนั่นละ
จ้ะ
สองตัวก็ตัดเอาว่าสั่นแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
เราบอกให้ซื้อสามสามหกเราเราฝาก
เนี่ย สองตัวก็ตัดเอาแล้วก็ฝากซื้ออีก แล้วก็ฝากซื้อสามสิบหกบาทเลยไปซื้อให้เราแล้วก็จะไปซื้อให้เรานํ
ค่ะ
ขาดบ่ได้ ไปหอน
อืมสามสามหก
แม่น
เม็ดเดียวแม่
เม็ดเดียว
โอ
อ่ะยก
หางเดียว
้
ค่ะ
สามสามหกนะครับเนาะ
เออ
อืม